สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านขยอมตำบลโคกหล่ามอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับพามาดูหนังกลางแปลงนะครับนันทวันภาพยนตร์นะครับนานๆทีจะมาที่อุทุมพรพิสัยนะครับโอ้นี่กำลังไปดูหนังกลางแปลงนะครับนี่ ไปดูนันทวันนะครับโอ้พี่น้อง บ้านขยอมนะครับมาดู เดินเข้ามาก็มาเห็นรถหนังก่อนเลยครับ เนี่ยไม่ได้ยินเสียงนะครับแต่ว่าข้างนอกก็มี เครื่องเล่นนะครับ แล้วก็ไฟสวยงามนะครับเป็นบุญกฐินนะครับวันนี้ ดูบ้านเจ้าภาพนะครับโอ้บุญกฐินยิ่งใหญ่จริงๆครับ จ้างนันทวันมาสมโภชนะครับ D955 นะครับ จาก จังหวัดสุรินทร์นะครับ เรียกว่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่ของวงการหนังกลางแปลงนะครับ
ส่งตามคำขอครับผมอีกจะรอบครับ ได้พอกันแล้วแท้ๆจะสิดูแล สามีพ่อแม่นา แม่นว่าปิดบังหัว
วันนั้นประหารใจครับผมเป็นเพลงเก่า
ทดสอบ1 2 3 4สวัสดีท่านทุกท่านนะผมนันทวันภาพยนตร์จากจังหวัดสุรินทร์นะครับขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนภาพยนตร์ พี่น้องศรีสะเกษพี่น้องบ้านขยอม บ้านใกล้เรือนเคียงที่รักและเคารพทุกท่านด้วย ขอบคุณคณะท่านเจ้าภาพท่านทุกคน ยังไงรบกวนเขียนในชื่อของทุกเจ้าภาพนะไปใช้ในการประชาสัมพันธ์ ค่ำคืนวันนี้ ในงานบุญมหากฐินนะครับผมงานบุญยิ่งใหญ่ วันนี้นันทวันภาพยนตร์รับใช้คืนแรกนะครับอีกสักครู่ความมันพบกันเจสบานแน่นอน ขอบคุณคณะญาติพี่น้องท่านทุกคนนะครับขอบคุณคณะพ่อครัวแม่ครัวผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณ แขกผู้เกียรติที่มาช่วยงานทุกท่านด้วย ขอบคุณภาพสวยๆจากมินไนด้วยอย่าลืมเข้าไปชมภาพสวยๆไปดูภาพตัวเองทางเพจนันทวันด้วย เอาใจวัยรุ่นก่อน <laughs> โชว์สเต็ปไว้เต็มที่ยง เรื่องเสียงเอาพอประมาณนะครับไม่เอาดัง เดี๋ยวจะฟังกันไม่ได้สถานที่คับแคบหนึ่งขออภัยด้วยเอาลงจอขนาดกลางๆครับวันนี้ โชว์กล้องหน่อยวัยรุ่นนะ วันนี้รุ่นใหญ่มาแล้วนะครับ โชว์ตัวด้านหน้าเลยวัยรุ่นนะ ทักทายทุกท่านทางไลฟ์สดทางเพจนันทวันภาพยนตร์ทุกท่านด้วยนะ ที่นี่วัดขยอม อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษใครอยู่ใกล้ๆเวียนเชิญเลย รวมตัวกันแล้วรวมตัวกันแล้ว เย้ ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลย
โสดชั่วคราวหรือเป็นบ่าวเมียเพอ มาอีแล้วเด้อรับจังเทสุดาว่าเป็นแฟนอยากได้เป็นแฟนแท้ว่ามองสายตาประสันเขาเอาใจโสดชั่วคราวหรือเป็นบ่าวแฟนเพอ ฟังแล้วเด้อได้มาเท ไป โอ้เป็นแฟนอยากลองตั้งแต่ ไป ถามทางใจว่าเป็นแฟนใคร มา เอ่ย เคยไปบ้านไหนน้องคุณพี่เคยไปบ้านไหนน้องคุณพี่น้องเสียวแบบนี้น้องเสียวแบบนี้แล้วมือเสียวโจเขาบอกขอให้แต่โสดเขาบอกขอให้แต่โสดสาธุได้โปรดสวดในทางกันแน่ทำไมจะตามบ้านต้องแก่ทำไมจะตามบ้านต้องแก่ให้เป็นแค่แน่เอาไปเป็นกันดีรู้ไหมว่ามันทำคนสูงรู้ไหมว่ามันทำคนสูงทั้งสองมันเป็นคนแต่เดียวหัวใจไม่ได้จะลงเซ็กกับใส่ไม่ได้จะลงเซ็กกับใส่ทำไมหัวใจสิเป็นไปบอกไม้น้ำเจ้ากระตังต่อลงเพื่อนน้ำเจ้ากระตังต่อลงเพื่อนไอ้ก็มาจากต้นไอ้เด้อยากเกินเป็นหัวเพิ่นว่ารอจะเกินแม่ค้าสาวมาลำคือน้องไม่พอ เสียวใจอยากจะขอ เป็นสู้เพิ่นมันสะบัดหัวใจเป็นผู้ใดว่าจะไปบ่นอเป็นไผบ่นอจะทุ่มเทใจ ถ้ายังโสดก็พอสิมีความใจ หรือเป็นใครหรือเป็นจังไดต้องขอไป หลายๆเด้อ บุรีรัมย์ขอเสียงหน่อย โหดยังนึกรองกันมาออกไปยางนามันเคยกันเรื่องเงินจะตุกที่ทางอ่อนจะต่างขึ้น เด็กกำเงินนั้นแน่รู้สิ
ฝากแล้วก็แชร์ด้วยนะขอบคุณทุกท่านทางไลฟ์สดด้วยนะ เข้าไปชมภาพสวยๆทางเพจนันทวันภาพยนตร์นะครับขอบคุณภาพสวยๆอย่างไม่นายด้วยนะ ทางโทรศัพท์มือถือของท่านทุกเครื่อง ที่ใช้ Facebook กันอยู่นะครับเข้าไปเลยนะครับนันทวันภาพยนตร์
โอ้
เข้าไปดูกัน
ให้น้องอยู่
ฝากแชร์ด้วยพี่น้อง
ให้น้องจงรัก
ขอเวลาขึ้นจอ4 ชั่วโมง
โยมโยมโยมแล้วก็โยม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 งาบักม่วงน้อยแล้วก็โยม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 
เด็กๆบอกว่าไฟสว่างเกินไม่กล้าไป
ระวังอย่างบักม่วงมันเฮียใส่ตาเด้อได้หน่อยซุ่มนี่นะ อย่ามาไกลมันไหน โยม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 ไปโยมยำไอบอก
ขอบคุณระบบเสียงจากมาสเตอร์ดีไซน์นะ
โยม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 ไปโยม
พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์ตราครุฑทอง
สีเหลืองอุยหุยปั้นข้าวเหนียวไปโต
เอลสันประเทศไทยนะครับ
และนิก
SVOA
มันสิโกนโซกินแซ่บหลายพาโลแซ่บหลาย
ลำโพง 8.9 ลิตร
หลายโต
ลำโพง Triple X
แล้วก็โบกโบก
รุ่งทางซิ่ง
เรื่องโต ให้น้องอยู่
สาวาโม
ให้น้องจง
ย้ำกันช่าง
ปัญญาไอ้ขึ้นโยมโยมโยมแล้วก็โยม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 อาบักม่วงน้อยแล้วก็
พร้อมด้วยคณะของคุณ ไปยังคณะเจ้าภาพท่านทุกคนนะครับขอบคุณไปยังคณะญาติพี่น้องด้วย
เอาบักม่วงเน่าสูเอาบักม่วงเน่า บักม่วงเน่า เออได้หน่อยช่วยหน่อยเนี่ย เอวมาเอวนั่นปักเอวนั่นปัก สวัสดีลำสิงลำยางที่12ข้องเส้นสีประเพณีอีสานบ้านเฮาพาผู้สาวตำหน่อยผู้บ่าวตำหน่อยไปจ้ว ในสไตล์ลำสิงเด้อนั่งเด้อ
นี่ครับบรรยากาศนะครับวันนี้ก็ ให้ดูแต่บรรยากาศช่วง test เสียงนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นช่วงดีเจสบะนะครับ งานทั้งหมด 3 คืนนะครับ อีกวันทอดก็คือมีรถแห่ยิ่งใหญ่จริงที่บ้านขยอมเที่ยวกันเยอะนะครับสำหรับบุญกฐินที่บ้านขยอมนะครับ3 คืนบ๊ายบายครับโชคดีครับมีความสุขกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ